สวัสดีนะคะทุกคน <laughs> แชร์แล้วนะ เข้ามาอย่าลืมแชร์ให้กันด้วยนะคะ วันนี้เนใส่หมวกนะ เหตุผลเพราะอะไรวะ ตอนนี้ปัญหาของเนคือว่าผมมันเยอะมากจนไอ้ที่หนีบที่เหนิบพังหมดแล้ว เพราะผมปริมาณมากนะ แล้วเนไม่มีเวลาไปยืดผม แล้วเนก็เลยใช้วิธีแบบ <laughs> เพื่อไม่ต้องโดนสารเคมีเยอะก็ใส่หมวกเอาละกันนะคะ ทุกคนก็อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมคุณเนต้องใส่หมวก เพราะผมคุณเนเยอะมากเลย ซึ่งจริงๆแล้วเนจะบอกให้ ผมเยอะผมน้อยเนี่ยมันมีเหตุมีผลของมันเหมือนกันนะ แต่วันเนี้ยก่อนยังไม่พูดเรื่องผมเนาะ แต่ว่าจริงๆผมอะมันจะสามารถที่จะมีเพิ่มมากขึ้นได้ แต่ว่าต่อไปเดี๋ยวนี้จะเอามาเล่าให้ฟัง แต่ทีนี้วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ การเสียชีวิตอันดับหนึ่ง โรคที่คนตายมากที่สุด สาเหตุ สาเหตุเนาะ สาเหตุที่คนตายมากที่สุด ไม่ว่าวันนี้ใครจะเป็นโรคมะเร็ง เราสังเกตไหม บางคนไม่ได้ตายเพราะมะเร็งนะ ไม่ได้ตายจากการเป็นมะเร็งตาย หรือคนที่เป็น เอช ไอ วี นะ มีเชื้อ เอช ไอ วี อยู่ในตัวเองเนี่ย ก็ไม่ได้ตายเพราะมี เอช ไอ วี อยู่ในตัวเอง เพราะอะไร เพราะไม่งั้นคนก็จะ ก็พอติดเชื้อปุ๊บจะตายปั๊บ ลักษณะแบบนี้ ซึ่งเนกำลังจะทำให้ทุกคนเข้าใจนะคะว่า เอ่อ เหตุผลที่ทำไมคนเราตายเนี่ย เพื่อจะได้จับจุดถูกต้องเนาะ แล้วสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ใน ในไลฟ์นี้นะ เนจะบอกให้ว่าการอธิบายโรคภัยไข้เจ็บโดยปกติถ้าเราไปหาหมอเนี่ย ทุกคนจะ อ่า โรคของแต่ละโรคบางโรคจะไม่มีสาเหตุ หมอจะบอกว่าไม่ทราบสาเหตุว่าเป็นเพราะอะไรอะไรแบบนี้นะคะ แต่เนจะบอกแบบนี้นะคะว่าไม่มีโรคไหนที่ไม่ทราบสาเหตุนะ อันนี้คือความเป็นจริงนะคะ ความเป็นจริง ซึ่งหมอเนี่ยที่เรียนมาเขาจะเรียนกายวิภาค ความหมายของคำว่ากายวิภาคก็คือร่างกายโครงร่างหรือระบบอะโตมีของร่างกายนี่แหละ แต่ว่าในฐานะของคนที่เป็นมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิต เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้ร่างกายของเราทุกระบบนะคะ แล้วหมอที่ดีที่สุดก็จะเป็นตัวเราเอง เพราะว่าร่างกายของมนุษย์ เอ่อ น้อยเปอร์เซ็นต์มากเนาะ เนจำไม่ได้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย จะเหมือนกันแค่จุดจุดจุดเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัวเราเองเนี่ยจำเป็นจะต้องเรียนรู้ระบบ ห้องแลบคือหมอของเรา เรียนรู้ระบบร่างกายของเรา ทีนี้ เดี๋ยวก่อนที่จะ พาทุกคนเข้าไปรู้เรื่องของสาเหตุการตายอันดับหนึ่ง ซึ่งมันก็คือหัวใจขาดเลือดนี่แหละนะคะ หัวใจขาดเลือดเนี่ยเป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่ง และหัวใจขาดเลือดเนี่ยยังเป็นต้นเหตุนะทุกคนต้นเหตุของทุกทุกโรค หัวใจขาดเลือดเป็นต้นเหตุเป็นสาเหตุของทุกโรค เพราะอะไรเดี๋ยวนี้จะมาเคลียร์ให้ทุกคนฟังนะคะ แต่ก่อนอื่นใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ ถ้าฟังไม่เข้าใจเนี่ย เอ่อ คือมันมีหลายคนเนาะ เวลาเนทำคลิปไปแล้วเขาจะฟังเนไม่รู้เรื่องอะค่ะ ซึ่งเรื่องที่เนพูดเนี่ยมันต้องใช้สมาธิเยอะมากเลยนะ เพราะว่าเรากำลังเรียนรู้ธรรมะด้วยการเอาร่างกายของเรานี่แหละ มาเป็นเสมือนกับฐานในการเรียนรู้เนาะ วันนี้เราจะเข้าไป เข้าไปเรียนระบบในร่างกายของเรา ซึ่งในร่างกายหมอบอกว่าเป็นกายวิภาค เพราะการเรียนรู้ร่างกายเนี่ยมันช่วยทำให้เรารู้ต้นตอของที่เขาพูดกันว่าโรคไม่มีสาเหตุ โรคไม่ทราบสาเหตุ โรครักษาไม่ได้ พอเราเรียนรู้กายปุ๊บเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันไม่จริงนี่ มันเป็นความเชื่อนะ คำพูดพวกนี้มันเป็นความเชื่อหมดเลย เหมือนอย่างเช่นที่บอกว่า สาเหตุการเกิด ถ้าเรารู้เหตุเกิดอะ อะไรมันเป็นเหตุเกิด เราจะเข้าใจทั้งระบบเพื่อนๆ เราจะเข้าใจระบบว่าไม่มีอะไรเลยที่บังเอิญนะคะ ทุกอย่างอิงอาศัยมีเหตุแห่งการเกิดทั้งสิ้น อันนี้เราทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนเนาะ แล้วถ้าใครไม่เข้าใจหลักการนี้ ออกไปชมช่องอื่นได้นะ เพราะว่าคือเนเข้าใจนะ เวลาเราเรียนไม่รู้เรื่องมันไม่รู้เรื่องแล้วเดี๋ยวมันจะเกิดความรู้สึกที่ไม่ค่อยโอเคนะคะ แต่อ่ะวันนี้ เริ่มต้นเลยว่าโรคหัวใจขาดเลือดเนี่ย มันเป็นต้นเหตุ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวมันเป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งของโลกใบนี้นะ คือ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยเขาทำสถิติขึ้นมาเนาะ แล้วเนจะบอกให้นะคะว่าแล้วหัวใจขาดเลือดเนี่ยมันทำให้คนที่มีความบกพร่องอย่างเช่นคนที่เป็นมะเร็งเนี่ย เวลาที่คนเป็นมะเร็งตายเนี่ยก็จะตายจากหัวใจขาดเลือด อ่า น้ำท่วมปอด แบบนี้นะคะ รวมถึง โรคอื่นรวมถึงเวลาก่อนที่เราจะเสียชีวิตนะ ส่วนใหญ่ก็จะตายแบบลักษณะหัวใจขาดเลือด หัวใจหยุดเต้น เอ่อ ลิ่มเลือดอุดตัน เอ่อ ลักษณะแบบนี้ ซึ่งก่อนที่เราจะไป เรารู้แล้วว่า อ่ะ โอเค หัวใจขาดเลือด อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับหัวใจนะ หัวใจโต หัวใจตีบ หัวใจขาดเลือด นะเนี่ยมันก็จะเป็นสาเหตุของการที่เราเสียชีวิตได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่เป็นโรคอะไรอยู่ รับทราบเอาไว้ว่าคุณจะไม่ได้ตายจากโรคนั้นหรอก เออ วันนี้คนที่เป็นมะเร็งเนี่ยไม่ได้ตายจากมะเร็งนะ วันนี้คนที่เป็นเอดส์ไม่ได้ตายจากโรคเอดส์ค่ะ วันนี้คนที่ผู้สูงอายุก็จะไม่ได้ตายจากการที่เราอายุมาก หรือคนที่เป็นเบาหวานก็ไม่ได้ตายจากโรคเบาหวาน แต่เราจะตายด้วยสาเหตุภาวะ เขาเรียกว่าหัวใจขาดเลือด นะ เพราะอะไร เออ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะคะ มันก็คือเกี่ยวข้องกับระบบหลอดเลือดแล้วก็หัวใจ ทีนี้เวลาที่เราพูดถึงเรื่อง อ่ะ สมมติเราพูดถึงเรื่องโรคหัวใจ เราก็จะไปโฟกัสที่หัวใจ แต่เราเนี่ยไม่ได้ดูเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าต้นเหตุของมันเนาะ เนจะยกตัวอย่างในร่างกายของเราเนี่ยนะคะ ก่อนที่จะนำไปสู่ระบบต่างๆ เนจะให้เพื่อนๆนึกภาพแบบนี้ตามเนนะว่าวันนี้เนอยู่จันทบุรีนะคะ แล้วเนเนี่ยจะไปกรุงเทพมหานคร เส้นทางที่เนจะไปกรุงเทพมหานครเนจะต้องเดินทางไปที่ถนนเส้นสุขุมวิทใช่ไหม ร่างกายของเราเนี่ยสมมุติว่าเราจะไปที่หัวใจเราจะต้องผ่าน ต้นทางก็คือหลอดเลือดแดง มันจะมีสายเมนคือหลอดเลือดแดง หลอดเลือดดำ เพราะฉะนั้นเราจะทิ้งหลักการเกี่ยวกับเรื่องหลอดเลือดไปไม่ได้เลยนะคะ เราจึงย้อนกลับไปว่าทำไมคนโบราณเนี่ยเขามีวิธีการดูแลสุขภาพด้วยการ นวดนะ ด้วยการบีบ ด้วยการยืดยืดตัวเนาะ ด้วยการใช้หลักกายภาพสมดุลอะไรของเขาก็ตามทีนี่แหละ ทำไมเขาถึงทำแบบนั้น ทำไมเวลาเราปวดทำไมเขาถึงบอกว่าให้เราไปนวดหรือให้เราเอาเอาอะไรมาประคบ หรือทำไมเขาจะต้องเวลาเรามีอาการบวม ทำไมเขาต้องเอาอะไรเย็นๆมามาแปะเพราะอะไร เพราะว่ามันเกิดปัญหาเกี่ยวกับระบบการเดินทางของเลือดค่ะ ซึ่งเด็กยุคใหม่คนยุคใหม่เนี่ย ความใจร้อนเนาะก็พอปวดปุ๊บกินยาปั๊บเลย เพราะว่ามันหายเร็ว ซึ่งเนก็เป็นคนคนนั้นนะคะ เนเป็นคนคนนั้น วันนี้ วันนี้มีคุณ เนเรียกเรียกว่าอาจารย์นะคะ แต่ว่าท่านแทนตัวป้าท่านอายุแปดสิบสี่แล้ว ท่านบอกว่าท่านโชคดีมากเลยที่มาเจอเนเพราะว่า ท่านก็อายุแปดสิบสี่แต่โชคดีท่านก็ไม่ได้เป็นโรคโรคอะไรเยอะนะ เพียงแต่ท่านก็สงสัยตัวเองว่าเมื่ออายุแปดสิบสี่อ่ะทำไมถึงมีอาการบ้านหมุน ทำไมถึงมีอาการอ่าเท้าเหยียบไม่เต็ม ทำไมถึงขาไม่มีแรง ทั้งหมดทั้งปวงมาจาก หลอดเลือดทั้งหมดเลยค่ะ เพื่อนๆทุกคนนะ แล้วคุณป้าท่านนี้โชคดีมากเลย เพราะว่าท่านอยู่มาถึงแปดสิบสี่ปีไม่มีโรคอะไรเลย แต่ท่านเนี่ยเริ่มจะมาเป็นบ้านหมุน เริ่มจะมาเป็นหูอื้อ ซึ่งเนก็ได้เคลียร์ให้ท่านฟังว่า ถ้าเรามีระบบอัตโนมัติที่สมดุลนะคะ การเกิดโรคไม่เกี่ยวกับการแก่นะคะ คนที่แก่ ไม่ได้เป็นต้นเหตุหรือต้นตอที่จะทำให้เกิดโรคหูอื้อตาเสื่อมหูเสื่อมนะ แต่ว่าโรคทุกโรคมันเกิดมาจากการกระทำค่ะ มันเป็นโรคที่เราทำผิดพลาดนะคะ เป็นโรคที่เราไม่เข้าใจระบบของร่างกายจริงๆ วันนี้เรามามาเรียนรู้เรื่องร่างกายกันเนาะ เราจะเรียนรู้ระบบอัตโนมัติของร่างกาย ซึ่งเนจะพูดบ่อยมาก คำว่าระบบอัตโนมัติหมายความว่า ไม่ใช่เป็นไม่ใช่ว่าร่างกายเราเป็นของวิเศษเนี่ยจะบอก แต่จริงๆมันคือของวิเศษนี่แหละ แต่เนจะบอกให้ว่า เอ่อ เราเรียนรู้ร่างกายเนี่ยเป็นระบบวิทยาศาสตร์นะคะ วิทยาศาสตร์คือ อธิบายได้พิสูจน์ได้ เพราะบางทีบางคนเนี่ยหายโรคจากการที่ไปเป่าหัว พระเป่าหัวปุ๊บ เฮ้ยหายเลย อันนั้นมันพิสูจน์ไม่ได้เนาะ วิทยาศาสตร์มันต้องอธิบายและพิสูจน์ได้ ซึ่งการจะหายโรคและการที่จะรู้โรคว่าเฮ้ยโรคมันมีสาเหตุต้องอธิบายให้ได้ครบ ให้ได้เคลียร์ ให้ได้รู้ว่าต้นตอมันมาจากอะไรกันแน่ มันจะไม่มีอะไรที่เอาบังเอิญหายไปหาอาจารย์ท่านนั้นเป่ามาปั๊บหายไม่ใช่นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ทุกคนก็จะไม่เข้าใจ เนต้องการให้คนไทยทุกคนนะ พอเราเข้าใจระบบร่างกายเราจะรู้ว่าเราสามารถมีชีวิตอยู่ ถ้าสมมุติว่าเราตั้งใจจะมีชีวิตอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเราปฏิบัติตัวเนี่ย สมมุติเราอายุ แปดสิบ เก้าสิบ เราจะมีชีวิตอยู่แบบที่ไม่ต้อง เขาเรียกว่าบำเพ็ญทุกขกิริยานะ คือเนเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย เจ็บปวดทรมานกับร่างกายมาเยอะนะ ซึ่งตัวเนเองก็มีปัญหานั้นมาเยอะ จนกระทั่งเนเข้าใจระบบร่างกายจึงได้เรียนรู้ว่าแม้ว่าเราจะ อายุเยอะมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะทำให้ร่างกายหูอื้อตาเสื่อมสมอง อ่า เขาเรียกว่าสมองเสื่อม พาร์กินสัน อัลไซเมอร์ ไม่ได้เกี่ยวกับอายุเลยนะคะ มันเกี่ยวกับการปรับพฤติปฏิบัติตัวเรื่องของการกินนะคะ เพื่อนๆ เรื่องของอารมณ์ เรื่องของพฤติกรรม การทรงตัว การยืน การเดิน การนั่ง การนอนนะ ทีนี้ ทีนี้ อ่ะ เมื่อกี้เราคุยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจขาดเลือด เราให้เราตั้งข้อสังเกตนะคะ ว่าเวลาเราไปหาหมอปุ๊บ หมอจะตรวจเลือดก่อนเลย เพราะฉะนั้นเลือดจึงเป็นหัวใจสำคัญใช่ไหม แต่ว่าในการที่เลือดจะเดินทางไปที่หัวใจนะคะ เลือดจะต้องอาศัยท่อเลือดนะคะ ซึ่งท่อของเลือดเนี่ย ตอนที่เรายังเป็นเด็กเด็กกันอยู่ตอนเกิดมาเนี่ย บางคนไม่ได้มีความบกพร่องมาตั้งแต่เกิดนะคะ ไม่ได้บกพร่องตั้งแต่เกิดเนี่ยเพื่อนๆก็ไม่ค่อยมีปัญหาเยอะ แต่เด็กบางคนลิ้นหัวใจรั่วมาตั้งแต่เกิดเลย มีปัญหาตั้งแต่เกิดเลย ก็จะมีปัญหาเยอะเกี่ยวกับเรื่องของเลือด ทีนี้ประเด็นเกี่ยวกับเลือดเนี่ย พอเราไปตรวจเลือดบางคนก็จะพบว่าอ่ะเลือด เลือดหนืดไป เลือดจางไป เลือดข้นไป แล้วเราก็จะไปโฟกัสว่าไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ย มันน่าจะเกิดมาจากเลือดจาง บางคนคิดแบบนั้น ซึ่งเนเคยคิดแบบนั้นมาก่อนนะ แต่เราก็ทิ้งหลักการนั้นไม่ได้ มันมีส่วนมันมีส่วน แต่ว่ามันเป็นปลายเหตุเหมือนกันเนาะ เออ มันเป็นปลายเหตุ ซึ่งเนจะบอกแบบนี้นะคะว่า เวลาที่เราเลือดจางเลือด เลือดมีความเป็นกรดสูงแบบนี้มันก็มาจากพฤติกรรมของเราแต่แต่ว่าวิธีการจัดการระบบของร่างกายเนี่ยให้ระบบของอวัยวะวันนี้เราพูดถึงหัวใจเนาะทำให้หัวใจเนี่ยทำงานดีอยู่กับเราไปนานๆเราจะต้องโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องเลือดค่ะท่อเลือดอ่าสายเมนหลักเลยคือท่อเลือดแดงท่อเลือดดำทีนี้ท่อเลือดเนี่ยองค์ประกอบของมันถ้าสมมุติว่าตั้งแต่เกิดมาเลยเราไม่มีภาวะความบกพร่องมาตั้งแต่เกิดนะเราไม่ได้มีภาวะลิ้นหัวใจรั่วมาตั้งแต่เกิดเราไม่ได้มีภาวะที่แบบว่ากระดูกคดกระดูกงอการกระดูกคดกระดูกงอมีผลต่อการเดินทางนะคะเพื่อนๆเพราะนี้จะบอกให้นะว่าอ่าเดี๋ยวนี้จะเล่าถึงเรื่องร่างกายสักนิดนึงนะคะว่าร่างกายของเราถ้าเคยใครไปดูเขาผ่าศพเนาะใครที่ชอบอ่าเขาเรียกว่าดูอสุภะเพื่อจะปลงปล่อยอะไรก็ตามทีเราดูเพื่อเรียนรู้นะคะว่าเดี๋ยวจะบอกแบบนี้นะคะว่า ผิวของเราเนี่ยผิวชั้นนอกเนาะแล้วก็ลอกออกมามันก็จะมีสีขาวมีมีเส้นเอ็นมีน้ำเหลืองภายในเนี้ยมันจะมีทั้ง เขาเรียกว่าหลอดเลือดเนาะหลอดเลือดแล้วก็ระบบสารสื่อประสาทเส้นประสาทแล้วก็ไปจนถึงกระดูกซึ่งกระดูกก็จะมีระบบสารสื่อประสาทเหมือนกันแล้วในกระดูกเนี่ยมันก็จะมีเป็นแบบเป็นกระดูกภายในกระดูกมันยังต้องมีสารอาหารเข้าไปหล่อเลี้ยงเลยนะคะแต่ทีเนี้ยการที่ก่อนที่จะเข้าไปถึงระบบชั้นในนั้นในโครงสร้างของร่างกายเราเพื่อนๆนี่จะอธิบายแบบนี้นะ ที่เนบอกว่า ระบบการนำพาเลือดเข้าไปสู่หัวใจเนี่ยมันมีปัจจัยตั้งแต่เกิดเลยนะคะตั้งแต่เกิดบางคนเป็นลิ้นหัวใจรั่วตั้งแต่เกิดตั้งแต่เกิดบางคนมีภาวะที่กระดูกกระดูกคดกระดูกงอตั้งแต่เกิดเด็กทารกที่คลอดยากเด็กทารกที่เอ่อ รกพันคอนะหรือว่าเวลาที่คลอดลำบากแล้วตรงหมอนรองกระดูกต้นคอเนี่ยมันเกิดมีอาการบิดไปนิดนึงบิดไปหน่อยนึงซึ่งมันก็ส่งผลให้การที่เลือดจะขึ้นไปเลี้ยงแล้วข้างบนเนาะซึ่งระบบข้างบนเนี่ยมันจะมีสมองใหญ่กับสมองน้อยระบบข้างบนเนี่ยสมองน้อยเนี่ยสมองน้อยก็เป็นตัวควบคุมการเคลื่อนไหวค่ะซึ่งเมื่อเราจะอายุเท่าไหร่ก็ตามเราก็จำเป็นจะต้องรู้เรื่องนี้เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเวลาที่เราสูญเสียการควบคุมตัวเอง สมมุติเราเป็นพาร์กินสันนะเรามือสั่นนะหรือว่าเราเหน็บชาเนี่ยเราก็จะไปแก้ด้วยการกินยาขยายให้มันหายชาแต่มันไปแก้ผิดจุดเนี่ยคะเพราะจุดของมันคือสมองน้อยเนี่ยได้รับเลือดไม่เพียงพอค่ะออกซิเจนมาไม่พอเลือดไหลขึ้นมาไม่พอเพราะฉะนั้นสมองน้อยก็จึงขาดเลือดสมองน้อยเป็นตัวระบบอัตโนมัติที่จะทำให้การควบคุม ในร่างกายเนี่ยเกิดเป็นระบบสมดุลอ่านี้เราต้องโฟกัสให้ถูกเนาะอ่าเดี๋ยวทุกคนจะงงเรากลับมาที่เลือดต่อนะ การลำเลียงของเลือด การส่งเลือดขึ้นไปเนี่ยมีผลสำคัญมาก วันนี้ถ้ากระดูกเราไม่คด กระดูกเราไม่งอ โอเค เราก็ แต่ถ้ากระดูกเราคด กระดูกเรางอ เราเป็นไง แต่ถ้าทางการแพทย์ก็จะ ให้ใช้วิธีไปผ่าตัดหรืออะไร หรือฉีดสเตียรอยด์เวลาเจ็บ ซึ่งเนะไม่แทรกแซงความคิดของใครนะคะ แต่เนะกำลังจะมาชวนเชิญทุกคนมาเรียนรู้ระบบอัตโนมัติของร่างกาย และให้เรารู้เลยว่าร่างกายเนี้ยของเราเนี่ยช่างมหัศจรรย์เหลือเกินเนาะ เขาอะพร้อมที่จะจัดการตัวเองเสมอ เพียงแต่ว่าเราทำให้ให้ถูกตรง ระบบอัตโนมัตินะคะเพื่อนๆ กล้ามเนื้อเรียบเนี่ย เนจะอธิบายแบบภาษาชาวบ้านก็คือระบบกล้ามเนื้อเรียบเนี่ยเป็นระบบที่ร่างกายเขาที่มีคำพูดว่าอ่ะปล่อยให้ร่างกายเขาจัดการตัวเอง กล้ามเนื้อเรียบคือกล้ามเนื้อในส่วนที่บางครั้งเนี่ยเขาทำงานของเขาเอง ยกตัวอย่างเช่น น้ำตาเนี่ยเพื่อนๆ อยู่ๆเพื่อนๆจะบังคับน้ำตาให้ไหลได้ไหม น้ำตาไหลนะ น้ำตาไหลนะ โดยปกติมันบังคับไม่ได้ แต่ถ้าไม่ปกติมันบังคับได้เหมือนเราบิ้วอารมณ์อะเนาะ เราบิ้วเป็นดาราบิ้วอารมณ์ อันนี้คือระบบอัตโนมัติค่ะเพื่อนๆ ระบบอัตโนมัติอีกอย่างหนึ่งก็คือ เฮ้ย เวลาที่เราเจอหมอ ปกติไม่เจอหมอก็ไม่เป็นไรนะ แต่เห็นเสื้อขาว เห็นเสื้อกราวไม่ได้เลยตกใจหัวใจเต้นแรงทุกทีเลย อันนี้คือระบบสั่งการอัตโนมัติเหมือนกัน แล้วเวลาเราจะบอกว่า เฮ้ย เฮ้ย หยุด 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 เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวความดันไม่ปกติ มันก็ไม่ได้ เพราะมันเป็นระบบอัตโนมัติ แต่ระบบอัตโนมัติพวกนี้เพื่อนๆ เขาทำงานแบบ two way นะคะ คำว่า two way ก็คือว่าเขาแบบเขาทำงานแบบหยินหยางอะเพื่อนๆ ความหมายของ two way ก็คือไม่ใช่ทำแบบเดียว ไม่ใช่สูงก็สูง ไม่ใช่ต่ำก็ต่ำ ไม่ใช่บีบก็บีบ ไม่ใช่คลายก็คลาย เขามีจังหวะจะโคน เขาต้องบีบหัวใจนะ กล้ามเนื้อหัวใจนะ แล้วก็คลาย ลำไส้บีบตัว แล้วก็คลายตัว ลักษณะแบบนี้ อันนี้คือระบบอัตโนมัตินะคะ ซึ่งในร่างกายของเรามีระบบอัตโนมัติอีกก็คือระบบการควบคุม ควบคุมการ อุณหภูมิความร้อนของตัวเองเนาะ ควบคุมในส่วนของการทรงตัว ควบคุมของการที่เราไม่ให้เราวิงเวียน ไม่ให้เราบ้านหมุน ซึ่งมันเชื่อมโยงกันหมดเลย แต่สรุปแล้วเพื่อนๆไม่ต้องไปจำเยอะเดี๋ยวงง สรุปแล้วเนี่ยจะบอกแบบนี้ว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เลือดเนี่ยสามารถส่งสารอาหารไปถึงจุดต่างๆของร่างกาย วันนี้เราพูดถึงหัวใจ เมื่อไหร่ก็ตามที่เลือดของเราเนี่ย ส่งไปเลี้ยงหัวใจได้ เวลาเรากินอาหารอะไรไปนะคะ อาหารต่างๆ วิตามงวิตามินอะไรต่างๆจะ ไปกับเลือดค่ะ เลือดจะนำพาไป และเลือดก็จะมีออกซิเจนเข้าไป และองค์ประกอบในการที่เลือดจะไหลเวียนดี จะไม่หนืด จะไม่เป็นกรด จะมีออกซิเจนเต็ม องค์ประกอบนั้นก็ต้องเกิดจากการที่เรากินอาหารเป็น เพื่อนๆ วันนี้ก็เลยมาแนะนำหนังสืออาหารเนี่ยเห็นไหม ข้างหลังอันนี้เป็นหนังสืออาหารบำบัดโรคนะ ถ้าวันนี้ทุกคนรู้เรื่องอาหารบำบัดโรคแล้วถือว่านี่แหละเป็นวิชาเป็นหมอดูแลตัวเอง เราก็สามารถที่จะจัดการตัวเองได้ กินอาหารอะไรล่ะที่ไม่ทำให้เลือดของเราเป็นกรด ถ้ายังไม่รู้ซื้อหนังสือ ได้ แต่ถ้ารู้แล้ว รู้แล้วนี่คือหัวใจสำคัญ เพราะคนกินเป็น คนกินเป็นเนี่ยได้เปรียบ วันนี้เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะเล่าให้ฟัง พอดีคุณอามา แป๊บนึงจะคุยใช่ไหมคะ จะคุยกับเนะมีธุระ
ก็เห็นว่า ลูกชายบอกว่าจะไปธุระ
อ๋อแป๊บเดียว ขอเวลา ยี่สิบ นาที อ่า
อืม
อ่ะ โอเคนะทุกคน วันนี้ถ้าทุกคนกินเป็น เดี๋ยวเนะจะเล่าให้ฟัง ทุกคนจะรู้ว่า เฮ้ย เลือดเราเป็นกรดเพราะอะไร แล้วเลือดที่เป็นกรด เลือดที่หนืดเนี่ย จะเป็นสาเหตุทุกโรค แม้แต่เด็กสมัยนี้นะ เด็กสมัยเนี้ย เป็นโรคเบาหวาน ก็มาจากเลือดค่ะ เด็กสมัยนี้ปวดเข่ากันแล้ว ปวดเข่ากันตั้งแต่ตอนอายุ ยี่สิบ ซึ่งเด็กสมัยนี้ก็คือเด็กคนนี้สมัยนั้นเหมือนกัน สมัยนั้นนะเพื่อนๆเนนั่งรถทัวร์มากับสรรพากรจังหวัดเนาะ ท่านนั่งมากับเนนั่งคุยกัน ได้ปวดหัวเข่ามากเลยอะ เพราะมันต้องนั่ง สามสี่ ชั่วโมง แต่ท่านนั่งนิ่งเลย ตอนนั้นท่านอายุประมาณ ห้าสิบ นี่ก็ประมาณ ยี่สิบ แล้วนี่ก็งงทำไมเขาไม่ปวดหัวเข่าเลย ทำไมเราปวดเข่าจังเลยอะ ซึ่งตอนนี้รู้แล้วว่าเพราะอะไร เลือด จุดไหนที่มันมีการติด มีการขัด มีการปวด มีการบวม มีการอักเสบ เลือดไปไม่ถึงค่ะ เลือดไปไม่ถึงก็จะมึน เลือดคั่ง เลือด เอ่อ เขาเรียกว่าการจราจรติดขัดจะเกิดการอักเสบ เกิดการบวม อันนี้เกี่ยวกับเลือดทั้งนั้นเลยทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเรากินเป็น เราจะไม่กินอาหารที่ทำให้เลือดเป็นกรด ที่ทำไม่ทำให้เลือดหนืด ใช่ไหมคะ กิน กินแบบฉลาดกินน่ะเพื่อนๆ แต่ทีนี้ว่า ทีนี้ว่ามันก็มีหลาย หลากหลายโรคเนาะ ดีเทลของโรค ถ้าเป็นกลุ่มระบบหลอดเลือดและหัวใจ เราใช้วิธีการกิน ไม่กินแป้ง ไม่กินน้ำตาล บางคนก็ยังกินไข่ได้ บางคนอาจจะกินปลาได้ แต่ว่า คนที่เป็นมะเร็งมันก็มีดีเทลเล็กๆน้อยๆ ซึ่งคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยมันจะมีรายละเอียดยิบย่อยมากกว่าคนที่เป็นระบบหลอดเลือดและหัวใจ แต่คนที่เป็นมะเร็งจะเชื่อมโยงว่าเมื่อคุณเป็นมะเร็งแล้ว คุณก็ต้องใช้เบสิกในการดูแลเลือดเช่นเดียวกัน เพราะถ้าคุณไม่ดูแลเลือด ระบบทุกระบบที่มันเสื่อมอยู่ข้างในเนี่ย เวลามันจะซ่อมร่างกายต้องขนส่งสารอาหารโดยการผ่านเลือด และถ้าเลือดไม่ดีจากการที่นำเข้าไป มันจะส่งผลให้ท่อเลือดขรุขระค่ะเพื่อนๆ ท่อเลือดขรุขระ ท่อเลือดหนาตัว ท่อเลือดแข็งตัว โดยเฉพาะคนที่เป็นเบาหวาน คนที่กินยา พวกเนี้ย กลุ่มพวกเนี้ย แล้วก็จะเหนื่อยด้วย หัวใจก็จะทำงานหนัก ปวดคอบ่าไหล่ เกิดจากอะไร เกิดจากเลือดหมดเลยค่ะ ซึ่งถ้าวันเนี้ยทำเลือดให้ไหลเวียนเดินสะดวกนะคะทุกคน วิธีการก็คือการกินอาหารเป็นนี่แหละ หยุดกินพิษซะ อะไรที่มันไปทำให้เลือดเป็นกรดล่ะก็ของหวาน น้ำตาลเนาะ ของเคมี เอ่อ ของเทียมอะไรพวกนี้ เราก็กินอาหารที่เป็นธรรมชาติ และสารอาหารที่ดูแลระบบหลอดเลือด ที่ทำให้เราเนี่ยเลือดไม่หนืดหายใจอิ่มหายใจเต็มนะคะ ใครที่ยังไม่รู้จักโคเอนไซม์ คิว เท็น เนจะให้ทุกคนไปกินเลยค่ะ แล้วควรจะกิน กินตลอดชีวิตได้เลย เพราะ เพราะอะไร เพราะมันคือออกซิเจนสำหรับถังออกซิเจนสำหรับหัวใจ มันช่วยในการที่ทำให้หัวใจกล้ามเนื้อหัวใจไม่ตาย กล้ามเนื้อหัวใจทำงานดี ป้องกันภาวะหัวใจโตเนาะ เพราะว่าโคเอนไซม์ คิว เท็น เนี่ยเป็นตัวช่วยเรื่องนี้โดยตรง ใครที่ซื้อผลิตภัณฑ์จากที่ร้านเนาะ ฮอทอน โคเอนไซม์ คิว เท็น จริงๆมีงานวิจัยเยอะมากเลยที่ช่วยในเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรง หัวใจโตนะ ช่วยในเรื่องของการลดไขมันตัวไตรกลีเซอไรด์ ไขมันที่ไม่ดี และยังช่วยลดภาวะลองโควิด ภาวะลองโควิด ภาวะที่เกี่ยวเนื่องกับระบบหลอดเลือดและหัวใจมันจะมีอาการยังไงเพื่อนๆ อ่อนเพลีย เหนื่อย รู้สึกไม่มีแรงเลยอะ รู้สึกหมดเรี่ยวหมดแรงอะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆไม่ เขาเรียกว่าถ้าเราหาสารอาหาร คือซึ่งสารอาหารที่มันจะช่วยระบบหลอดเลือดหัวใจก็คือเห็ดหูหนูดำแบบนี้เนาะ เอ่อ อาหารที่มันทำให้เลือดไหลเวียนเดินสะดวกอะเพื่อนๆ เกลือดำก็ได้ แต่ในระดับของคนที่เป็นเยอะๆ การใช้โคเอนไซม์ คิว เท็น โดยเฉพาะฮอทอน ฮอทอนเนี่ยถูกจัดว่าเป็นสมุนไพรที่เนจะเปรียบฮอทอนว่าเป็นเหมือนถังออกซิเจนนะคะ เขาช่วยกล้ามเนื้อหัวใจทำงานได้ดีมากเลย มันจะลดอาการเหนื่อยอาการเพลีย มันจะช่วยทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น เพราะว่ามันเหมือนมีเครื่องช่วยหายใจลักษณะแบบนี้ ส่วนการที่จะรักษาแบบ full option เต็มระบบ activate กระตุ้นกลับมา สำหรับใครที่สนใจนะคะ ที่จะเรียนรู้เรื่องสุขภาพที่กลับคืนสู่ธรรมชาติอ่ะ ฉันไม่เอาละป่วย ระบบเรียกระบบอัตโนมัติกลับคืนมา ฉันต้องการที่จะเป็นผู้สูงวัยที่แบบมีเซลล์เหมือนเด็กอ่ะ อันนี้มันทำได้หมดเลย แต่วันนี้เวลามันไม่พอ เนื่องจากครอบครัวนี้มาตามแล้ว เดี๋ยวนี้จะกลับมาไลฟ์ใหม่นะ ในช่วงเย็นๆนะคะ สำหรับใครที่อยากได้หนังสือเนี่ย ทักข้อความเข้ามาได้เลยนะคะ หนังสือ เอ่อ อาหารเมนู หนึ่งร้อยห้าสิบ เมนูบำบัดโรคนะคะ แล้วก็อาการปวดไหล่ปวดชาเนี่ย ทักเข้ามาในข้อความ โคเอนไซม์ คิว เท็น หนึ่งพันสามร้อย บาท ราคาเกรดพรีเมียมนะ ถูกกว่า เดี๋ยวจะบอกให้ถูกกว่ายี่ห้อที่แบบ คือมันดีอ่ะ ของดีอ่ะ คุณภาพแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ ราคาจับต้องได้ สำหรับใครที่ต้องการผลิตภัณฑ์ <laughs> ทักข้อความเข้ามานี่คุณอาเป็นพรีเซนเตอร์ พอดีวันนี้เนนัดครอบครัวไว้ นัด นัดลูกลูกชายไว้
เดี๋ยวช่วงเย็นจะจะ
เดี๋ยว เดี๋ยวช่วงเย็นเดี๋ยวกลับมาใหม่
มาคุย
เดี๋ยวมาคุยเรื่องสุขภาพกันใหม่
มาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณอาจะคุยด้วยมีเรื่องคุยเตรียมไว้คุยเยอะเลย
อ่าซึ่งซึ่งอาการปวด อ่า ปวดไหล่ปวดขาเนี่ย เดี๋ยวเนจะมาบอกว่าเนใช้อะไรนะคะ ซึ่ง เนหายไปจากการที่เนเป็นบ้านหมุนแล้วเนงง เนก็เลยกลับมาหาข้อมูลจนกระทั่ง เพื่อนๆสังเกตไหมเนหายเร็วมากเลย หลังจากที่เนออกจากโรงพยาบาลเนไม่กินยาเลยนะ พอเนรู้ว่าจะต้องทำให้เลือดลมไหลเวียนสะดวก ซึ่งหมอเนี่ยพยากรณ์ว่าเดี๋ยวเนจะต้องมีหูอื้อตามมา จะต้องอย่างนี้ตามมา ไม่มีเลยค่ะ เพราะว่า
ไม่ฉีดวัคซีนไม่กินยา
ไม่กินยา มัน มันทำได้
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวขอ ขออนุญาตเป็นตอนเย็นๆ เพราะว่าเดี๋ยวลูกชายจะ
โอเค เดี๋ยวคุณอาขอจองไว้ด้วยวันนี้นึกอยากจะคุยด้วย
อ่าเพราะว่าเนนัดลูกชายไว้เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราผิดนัดเขาโอเคนะคะ
โอเคครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนเลยนะ บ๊ายบายนะคะ